The Sun ไม่น่าที่จะต้องได้เปิดเพิ่มแล้ว เพราะ The Sun มันคือที่สุดแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่สุดแห่งความสำเร็จ การที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ นั่นหมายความว่าเส้นทางที่คุณเลือก และบางสิ่งที่คุณตัดออกไปนะคะ หลังจากนี้มันจะนำมาซึ่งใครสักคนที่จะเข้ามา หรือสังคมที่จะทำให้คุณได้ไปสู่ความสำเร็จ ยินดีกับคนที่พบเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ The Sun มาปิดท้าย ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อเราหักเหเส้นทางแล้วเจอทั้งคิงถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ คู่ค่ะ คู่ที่คู่ควร นั่นหมายความว่าคนที่พบเห็นคลิปนี้อาจจะอยู่ในเส้นทางที่เขาเรียกว่าทางแยกนะคะ เส้นทางที่ต้องมีการตัดสินใจ เส้นทางที่ต้องเลือกว่าจะปล่อยบางอย่าง หรือต้องละทิ้งบางอย่าง เพื่อที่จะไปในเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่คุณรู้สึกและรับรู้ได้ และคุณตัดสินใจได้ว่ามันเป็นเส้นทางที่จะทำให้คุณไปสู่นะคะ หนทางแห่งความสุขความสำเร็จ การได้ปรับ balance การได้เป็นตัวของตัวเอง การได้พบเจอคนอยู่ข้างกาย กัลยาณมิตร สังคม เพื่อนร่วมคลาส เพื่อนร่วมรุ่น หรือสังคมที่มีความชอบ มีความเห็น หรือมีทัศนคติที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งเส้นทางนั้นน่ะอาจจะนำมาซึ่ง คนหนึ่งเป็นคนควบคุมนะคะ control การเดินทาง อีกคนหนึ่งก็เป็นเหมือนกับเป็นคนวางแผน เป็นคนวาดเส้นทาง หรือว่าวาดสิ่งที่ต้องการ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้พบเจอกัลยาณมิตร คู่บุญ คู่บารมี หรือใครที่จะก้าวเข้ามาเหมือนเป็นหยินหยาง เหมือนเป็นพลังงานที่จะช่วยเสริมกันนะคะ ไม่ใช่ว่าใครเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ ต่างคนต่างมีภารกิจ ต่างคนต่างมีความถนัดความชอบที่แตกต่างกัน บางคนก็ได้นำในบางเรื่องนะคะ อีกคนก็อาจจะได้ให้ความคิดเห็นหรือว่าเป็นผู้นำถนัดเก่งในบางเรื่อง เพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้เลยค่ะว่าหลังจากนี้คุณคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ เส้นทางของคุณนะคะ จะดังไกลก้องกังวานนะคะ มีแสงสว่างนะคะ อยู่ที่ปลายอุโมงค์ บางคนอาจจะกำลังตัดสินใจว่าเราจะไปในทิศทางไหน คุณจงมั่นใจในความรู้สึกคุณจงมั่นใจในศักยภาพ คุณจงมั่นใจว่าสิ่งที่คุณเลือกนะคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวคุณแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้ตัวตัวเองแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะไปยืนอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะคะ เป็นคนที่เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้จะตี บ้านเราก็คล้องเนาะ แต่ว่าอันนี้มันคล้ายๆกับเป็น มันก็คล้ายๆกับฆ้องบ้านเราอะเนาะตีแล้วมันจะดังไกลกังวานเห็นไหมคะผู้หญิงเงยขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นแสงสว่างเขาและในมือเขาก็มีที่ตีสองข้างนั่นหมายความว่าคนที่จะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงหรือไปสู่จุดที่มีความสำเร็จได้ก็คืออยู่ที่มือสองมือของเราทุกคนมันเป็นเรื่องของการที่เราทำทุกอย่างด้วยสองมือของเราทำอย่างเต็มที่แล้วเมื่อจังหวะเวลามาถึงเมื่อ มันถึงเวลาที่เราจะมีความสุขเมื่อถึงเวลาที่เราจะมีได้พบเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะคะเมื่อถึงเวลาแล้วอะไรอะไรมันก็จะ เข้าที่เข้าทางลงล็อกทั้งหมดเหมือนที่เขาบอกว่ามาในถูกที่ถูกเวลาถูกคนอย่างเงี้ยนะคะโอเคหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะหน่อยก็กำลังจะเดินทางแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะได้พบเส้นทางที่มีแต่ความสุขมีกัลยาณมิตรที่ดีบางคนก็คาดหวังอยากจะได้พบคู่บุญคู่บารมีที่จะอยู่เคียงข้างนะคะร่วมทางไปด้วยกันยังไงก็ขอให้ได้พบได้เจอนะคะในเวลาที่เหมาะสมนะคะในวันที่คุณพร้อมในทุกๆอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะหน่อยไปแล้วอย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยนะคะหน่อยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย